น้องเบนซ์ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ก็สิ่งที่น้องเบนซ์บอกว่าเจอปัญหา จริงๆแล้วน้องเบนซ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่น้องเบนซ์รู้สึกว่ามีแค่หลุมสิวที่เคยบีบมาที่จะเป็นหลุมนิดๆหน่อย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวรูขุมขนที่กว้าง แล้วตัว Instantly ตัวนี้ค่ะจะช่วยน้องเบนซ์เขาได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมีรูป before after ที่ก่อนแล้วก็หลังให้กับน้องเบนใช้ดูค่ะว่าเราจะเปลี่ยนหน้าของน้องเบนเนี่ยหลุมสิวแบบนี้หรือว่าจะให้ผิวเขายกกระชับแม้กระทั่งตัวรูขุมขนที่กว้างยังไงได้บ้างนะคะเนาะวิธีการใช้เหมือนเดิมค่ะก็บีบตัว Instantly Ageless ตรงนี้ออกมานะคะแกแล้วจะทำให้กับน้องทั้งผิวหน้าเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นรูขุมขนที่กว้างและช่วยได้ไหมก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำก่อนนะแต่น้องเบนไม่มีถุงใต้ตาแต่ว่าเราจะดูว่าตัวหลุมสิวของน้องเขาเนี่ยค่ะตัวนี้เราก็สามารถที่จะทาเหมือนครีมเหมือนครีมทั่วไปได้เลยนะคะเนี่ยเหมือนครีมทั่วไปได้เลยเพราะว่ารูขุมขนค่ะก็จะเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆช่วยได้นะคะเหมือนที่เราทาครีมปกติทั่วไปเลยเหมือนเราทาครีมเลยนะ ถ้ารูขุมขนเราค่ะจะได้เล็กลง แล้วก็บำรุงได้ทุกวันเช้าเย็นได้เลย หน้าเราก็จะเหมือนเราไปร้อยไหมอยู่ตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวพี่กับนายพัดให้น้องเบ้นก่อนนะ ว่าเขารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับตัว feeling ที่เขาใช้ตัว Instantly Ageless เข้าไปนะคะน้องเบ้นหันความมาก่อน สิ่งที่เห็นรู้ไหม หน้าเงามาก หน้าดีมาก หลุมสิวหายจ้ะ ริ้วรอยตรงนี้ค่ะ ดีขึ้นมาก ดีอยู่แล้วนะคะหน้าค่ะ แต่น้องเขาดีได้มากกว่า โอเค แห้งแล้ว อ่ะ เบนบอกความรู้สึกเองก่อนว่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับหน้าเรา
ก็รู้สึกเอ่อตึงกระชับขึ้น
รูปหน้าเราขึ้นก่อนว่าหน้าเราเนียนไหม เอาใช้มือหลังมือตัวเองรูปออกมา เนียนขึ้นมาก เมื่อกี้นี้มีหลุมสิวตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เป็นยังไง หายเลยไหม หาหลุมไม่เจอ หลุมอยู่ตรงไหน ไม่ต้องมาตกหลุมรักพี่นะ ล้อเล่น <laughs> ก็เราก็จะมีในส่วนของอ่ามีทั้งผู้หญิง มีทั้งผู้ชาย มีทั้งวัยรุ่น แรกๆก็คือจะ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ตอนนี้ตกท้ายด้วย ยี่สิบสี่ อุ้ยมันดีแต่ใจ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ น้องเขาเนี่ยจะมีแค่หลุมนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้หน้าน้องเขานี่ก็ยกกระชับ เหมือนเขาไปฉีดโบท็อกมา ตึงไหมคะน้องเบน ตึงมาก อยากใช้ไหมคะ อยากนะคะ ก็ถ้าวันนี้เราอยากเราใช้แบบนี้ค่ะ ต่อเนื่องเราแค่บอกเล่าค่ะว่าเฮ้ยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แบบเราแบบหน้า V shape ขึ้นนะ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าคลินิกร้อยไหมเลยอ่าอยากดูสิว่าหน้าตัวเองแบบตึงขึ้นใช่ไหม อ่า ได้เรียบร้อยครับผมไปถ่ายรูปกับพี่ พี่พี่ยีนค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจครีม Instantly Ageless สามารถติดต่อไปยังคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยนะครับ